สำหรับปัญหาโรคริดสีดวงเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เรามีการค้นคว้าและวิจัยเนี่ยร่วม 3 ปีมาแล้วนะครับจนสุดท้ายเราได้เลือกสมุนไพรที่สามารถตอบโจทย์ของริดสีดวง มาทดสอบในหมู่คนข้างตัวและคนใกล้เคียงกันจนกระทั่งมันตอบโจทย์ได้ผลค่อนข้างดีมากนะครับเราจึงนำสมุนไพรตัวนี้มาทำผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่า Ridji ผมเองก็ค่อนข้างจะดีใจนะครับที่สินค้า Ridji นั้นได้รับการตอบรับนะครับจาก ผู้ใช้ดีมาก
Ridji อะค่ะ ประทับใจเลยวันทานเช้าหนึ่งกลางวันหนึ่งแล้วก็เย็นอีกหนึ่งแคปซูล ผลนะคะ ประทับใจตั้งแต่วันแรก การขับถ่ายเนี่ยนุ่มบนเองเป็นคนหนึ่งที่ลองมาหลายอย่างมากๆ ทั้งกินทั้งทานะคะ อะไรที่ว่าดีเราลองมาแล้ว แต่หลังจากทาน Ridji เนี่ยมั่นใจได้ วันนี้เนี่ยครบ 1 เดือนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นติ่งเนื้อ การเจ็บในเรื่องของการถ่ายและกลีบที่บานออกมา 4-5 กลีบเนี่ยตอนนี้มันกลับไปเป็นปกติทำให้เราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สามารถใช้ชีวิตปกติได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ ทานต่อเนื่องค่ะ
พอมาลองกิน Ridji อะครับประมาณ 2-3 วันแรกอะคือเห็นผลเลยก็คือ มันถ่ายไม่เป็นเลือดครับแสบน้อยลงนะครับติ่งเนี่ยก็ยุบเข้าไปข้างในจากที่ตอนแรกมันโผล่ออกมาข้างนอกนะครับ
รู้สึกว่าทานได้ประมาณ1 อาทิตย์ ก็รู้สึกว่า อาการปวด เริ่มหายไปถ่ายปกติ เลือดที่เคยหยด สดๆก็ไม่มี แล้วก็รู้สึกว่าแตกต่างดีขึ้น รู้สึกดีขึ้นค่ะ
สมุนไพร Ridji นะฮะผมใช้ประมาณ 1 วัน 2 วันนะครับ อาการที่เป็นอยู่นะครับที่มีติ่งออกมานะครับ แล้วก็บวมบริเวณ ทวารเนี่ยฮะแล้วเลือดไหลเนี่ยอาการพวกนี้หายเลยนะครับ แต่ก็จะมีนิดหน่อยมีแบบว่าติ่งออกมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็พอทานมาได้1อาทิตย์นะครับ อาการพวกนี้หายปกตินะครับตุ่มนี่ก็ไม่มีเลยฮะนิดหน่อยนะครับ เดินเหินสบาย
เวลากินอาหารแสลงผิดปวดมากปวดจนถ่ายเป็นเลือดค่ะ เลือดนี่เต็มห้องเต็มส้วมเลย ทรมานมากแต่พอได้ทานของ ทานได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ มันจะ ถ่ายง่าย แล้วก็ที่เป็น เนื้องอกออกมา ค่อยๆมันค่อยๆยุบลงไป โดยที่ยุบตอนไหนก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็ ถ่ายปกติไม่มีเลือดออก
มีอาการมา 13 ปีแล้วนะคะ ลองก็เริ่มทานมื้อแรกก็คือหลังอาหารเช้านะคะ เช้ากลางวันเย็นครบ 3 มื้อ ตอนนี้ก็รวมเวลาจะ 3 เดือนแล้ว ไม่มีกลับมาอีกเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตปกติดีสบาย